ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณทางเข้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในกอนโดล่านะคะที่ Happo one ค่ะ แล้วเรากำลังจะขึ้นไปด้านบน <laughs> ทำไมดูเหมือนนั่งรถไฟเหาะอีกอะ ทำไมเขาออกตัวแรงขนาดนี้ โอ้ย ข้างบนเปิดหน้าต่างด้วย สูงมาก ถึงว่าทำไมเย็น <laughs> ทำไมเย็นหัว โอ้สุโกย Hakuba นะคะ ถือว่าเป็นลานสกีที่สูงมากๆนะคะ ก็เคยจัดงานโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ ที่นี่เป็นที่ที่คนญี่ปุ่นนิยมมามากๆนะคะ ในการเล่นสกี เพราะว่าจะเป็นภูเขาที่สูง นะคะ ก็ สำหรับพวก advance ทั้งหลายนะคะ ชอบความท้าทาย ตัวกอนโดล่านี่นะคะ สามารถนั่งได้ทั้งหมดสี่ท่านค่ะ นั่งหน้าสองท่าน แล้วก็ข้างหลังสองท่าน โอ้ย ตอนนี้นะคะ หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ แปด องศานะคะ ประมาณ แปด องศาได้ค่ะ ด้านล่างตรงนั้นนะคะ เป็นเมืองดูเล็กไปเลยนะคะ เพื่ออยู่บนบนกอนโดล่านะคะ เดี๋ยวเราจะต่อด้วยการนั่งลิฟต์นะคะ นั่ง chair lift ขึ้นไปด้านบนต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะถึงสถานีอุซางิไดระแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีคาเฟ่นะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้เป็นวันแรกที่เขาปรับเปลี่ยนการทำงานปรับเวลาใหม่นะคะ ก็เลยทำให้ คาเฟ่จะเปิดเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งลิฟต์ห้อยขาขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ ตามไปดูกันค่ะ นะคะ นี่นะคะเป็นลิฟต์นะคะที่เราจะนั่งขึ้นแล้วก็นั่งลงนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีอารุเป็น อ่ะนะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ โอ้ย บรรยากาศสวยมากๆเลย สวยและเสียวในคราวเดียวกัน นะคะ ตอนนี้นะคะ เราไม่มีอะไรกั้นเราเลยอะ เรานั่งแบบเพียวๆ
นั่งแบบโล่งโจ้ง
อู้หิมะยังเยอะอยู่เลยค่ะ หิมะยังแน่นมากๆเลย โอ้สุโกย Hakuba เนอะมันสูงมากอะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ ด้านบนนะคะ สเต็ปที่สองนะคะ ตัว Alpen Lift อ่านี่ค่ะ สูงมาก นี่ค่ะ โอ้โห สูงมากๆเลยนะคะ Hakuba ค่ะ